ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของเกม Valorant เลยนะครับไม่ว่าใครเนี่ยก็เคยใช้อย่างแน่นอน แล้วก็ damage เนี่ยเรียกว่าสูงริบเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวของปืนประเภทเดียวกันนะครับใช่แล้วครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง 10 เรื่องจริงที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับปืน Sheriff นั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เข้าไปรับชมในคลิปได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า 10 เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องFEONYXอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูด 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับปืน Sheriff นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาบอกเทคนิคการเล่นหรือว่าอะไรแบบตรงๆนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากคลิปของ Vandal แล้วก็ Phantom ที่ผ่านมานะที่ 2 คลิปนั้นนะครับจะเป็นเทคนิคการเล่นซะมากกว่านะครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของปืน Sheriff กันก่อนเลยนะครับปืน Sheriff นะครับจัดอยู่ในหมวดประเภทปืนพกนะครับซึ่งมีราคาอยู่ที่ 800 เครดิตนะครับผมซึ่งมันแพงมากๆเลยนะสำหรับเรา pistol นะครับก็คือเริ่มต้นเกมมาเราจะมีเครดิตอยู่ที่ 800 นะครับซึ่งซื้อ Sheriff เนี่ยก็คือหมดกระเป๋าเลยนะครับไม่สามารถที่จะไปซื้อ skill หรือว่าตัวของเกราะเล็กได้แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมความแพงของมันเนี่ยก็แลกมาด้วยอะไรบางอย่างที่คุ้มค่านะครับอย่างเช่นตัวของ damage นะครับที่มี damage เนี่ยมหาศาลเลยนะครับศีรษะในระยะ 0-30 เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 159 damage นะครับซึ่งเกราะใหญ่เนี่ยตายแน่นอน 100% นะครับลำตัว 55 แล้วก็ขา 46 ตามลำดับนะครับแล้ว damage เนี่ยจะลดทอนนะครับผมจะไม่ได้นิ่งเหมือน Vandal นะที่มี damage อยู่ตายตัวนะครับซึ่ง damage ในระยะ 30-50 เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ศีรษะ 145 ลำตัว 50 แล้วก็ขา 42 นั่นเองครับซึ่งปืน Sheriff เนี่ยจะมี magazine อยู่ที่ 6 นัดนะครับซึ่งอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยจะอยู่ที่ 4 RDS ต่อวินาทีนั่นเองครับโอเคครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ดูข้อมูลพื้นฐานของ Sheriff ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือ 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Sheriff นั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนนะครับยิงหัวนัดเดียวตายนะครับเพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าราคาแพงนะครับมันแลกมากับ damage ที่มหาศาลนะครับเมื่อเทียบกับปืนพกอื่นๆนะครับผมซึ่ง damage ที่รุนแรงนะครับผมถ้าใครเนี่ยแม่นพอนะครับก็สามารถที่จะใช้สู้กับตัวของ full buy ได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับต่อมาเป็นข้อที่2นะครับไม่ควรยิงเร็วจนเกินไปนะครับควรยิงให้ตายภายใน 1-3 นัดนะครับผมถ้ายิงไม่โดนแล้วมันใกล้ตัวจริงๆเนี่ยค่อยยิงรัวนะครับปืน Sheriff นะครับผมออกแบบมาเพื่อการ one tap โดยเฉพาะเลยนะซึ่งในตัวนี้นะครับผม Sheriff เนี่ยมันมีแรงถีบปืนที่ค่อนข้างที่จะเยอะมหาศาลมากๆเลยนะครับการยิงรัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยคุมปืนไม่ได้นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับปืน Ghost หรือว่าปืนคลาสสิกนะครับผมถึงจะมีราคาที่ด้อยกว่า damage ที่ด้อยกว่าแต่ความนิ่งเนี่ยมากกว่าแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการยิงรัวเนี่ยเราก็ยกให้2ปืนนั้นเนี่ยชนะไปมากกว่านะครับเว้นแต่คุณจะอยู่ในระยะใกล้จริงๆนะครับผม Sheriff เนี่ยเวลายิงรัวก็อาจจะสามารถฆ่าศัตรูได้เหมือนกันนะครับข้อที่3นะครับผมกระสุนน้อยไม่เหมาะกับคนที่ไม่แม่นหรือใจร้อนนะครับข้อนี้ก็แอบคล้ายกับข้อที่แล้วนะครับเหมาะกับการ one tap นะครับแล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆยิงมากกว่านะครับถ้าใครใจร้อนแล้วก็ยิงรัวนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอาจจะยังไม่เหมาะกับปืนนี้สักเท่าไหร่นะครับอาจจะไปเหมาะกับตัวของพวกแฟนซี่นะครับผมแล้วก็ตัวของคลาสสิกไม่ก็ Ghost มากกว่านั่นเองครับที่ปืนพวกนั้นเนี่ยจะสามารถยิงรัวได้ดีกว่าปืนของ Sheriff อย่างแน่นอนนะครับทั้งกระสุนที่มากกว่านะครับแล้วก็ recoil ที่น้อยกว่าด้วยครับข้อที่ 4 ราคาแพงถ้าไม่ชัวร์จริงๆอย่าซื้อดีกว่านะครับในราวแรกซึ่งราคาที่สูงถึง800 เครดิตนะครับผมราว pistol เนี่ยเราจะเริ่มต้นมาด้วยเงิน800นะถ้าสมมติว่าใครไม่ชัวร์จริงๆแล้วก็เอาเงิน800เนี่ยไปซื้อ Sheriff นะครับรับรองว่าคุณจะไม่มีโอกาสซื้อ skill หรือว่าเกราะเล็กอย่างแน่นอนนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยถ้าไม่แม่นจริงๆจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับแต่ถ้าใครนะครับคิดว่าแม่นจริงๆแล้วก็จัดได้เลยครับส่วนใครที่ยังไม่มีความมั่นใจในการยิงหรือว่ายังไม่แม่นพอนะครับผมแนะนำให้ไปซื้ออย่างอื่นนะครับไม่ก็ตัวของ Ghost ก็ได้นะครับหรือแม้แต่ตัวของคลาสสิกซื้อเกราะเล็กหรือว่าซื้อ skill ก็ยังจะดีกว่านะครับข้อที่ 5 มีหนึ่งใน skin rare ที่สุดในเกมนะครับอย่าง Arcane Set นั่นเองนะครับ Arcane Set เนี่ยเป็นการร่วมมือระหว่าง Riot แล้วก็ตัวของซีรีส์ Arcane จาก Netflix นะครับมันจะเป็นปืนพก Sheriff นะครับผมที่มีดีไซน์มาจากปืนของ Jinx ซึ่งเซตดังกล่าวนะครับผม Riot เขาได้บอกว่าเขาจะเอามาขายแค่ทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ resale นะครับหรือว่าเอากลับมาขายอีกแล้วนะครับแม้จะในตลาดมืดก็ตามนะครับเราจะไม่สามารถซื้อได้อีกแล้วนะครับประมาณคล้ายๆกับปืนของแชมเปี้ยนที่ผ่านมานั่นเองนะครับที่จะไม่มีการ resale หรือว่านำกลับมาขายอีกแล้วนะซึ่งใครมีไว้ครอบครองเนี่ยรับรองว่าโอ้โหคุณเนี่ยโคตร rare เลยนะครับแล้วก็โชคดีมากๆเลยนะครับที่ซื้อทันข้อที่6นะครับเหมาะกับการฝึกยิงในโหมด Deathmatch นะครับผมซึ่งข้อนี้เนี่ยผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับว่าการฝึก Deathmatch เนี่ยจะมี Sheriff นะครับเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของผมเสมอนะครับซึ่งข้อนี้นะครับผมก็มีเหตุผลรองรับนะครับเพราะว่าปืน Sheriff เนี่ยมันลั่นได้ทีละนัดใช่ไหมครับคล้ายๆกับสไตล์ของปืน Guardian นั่นเองนะครับแต่ว่า Sheriff เนี่ยจะมีความอเนกประสงค์มากกว่านะครับหรือว่าจะมีราคาถูกมากกว่าเข้าถึงง่ายมากกว่าแล้วก็ใช้บ่อยมากกว่าตัวของ Guardian นะครับปืน Sheriff นะครับผมถ้าเราใช้ไปฝึกในโหมด Deathmatch เนี่ยเราจะฝึกอะไรบ้างนะครับ1คือการวางเป้านะครับหรือว่า Crosshair placement นะครับ2คือฝึกใจเย็นค่อยๆยิงนะครับซึ่ง Sheriff เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้อแรกนะครับว่าถ้าเราสามารถยิงเข้าหัวศัตรูได้เนี่ยถึงเกราะเต็มในระยะ 30-50 เมตรนะครับศัตรูก็จะเหลือเลือดเพียง 50 เท่านั้นนะครับหรือถ้าต่ำกว่า 30-50 เมตรนะครับศัตรูก็จะตายภายในนัดเดียวด้วย damage ถึง 159 damage เลยนะครับเกราะ full แค่ไหนก็ตายได้ภายในนัดเดียวเลยครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับในโหมด Deathmatch นะครับข้อที่ 7 นะครับผม Headhunter ของพ่อเนี่ยมีต้นแบบมาจาก Sheriff นะครับแต่ว่ามีความแตกต่างตรง Sheriff ของพ่อเนี่ยหรือว่า Headhunter นะครับเขาจะมีตัวของ scope ขึ้นมาด้วยนะครับ Sheriff ของ Chamber นะครับหรือว่า Headhunter เนี่ยจะมีการลั่นกระสุนที่ค่อนข้างที่จะไวกว่านะครับมีการควักขึ้นมาที่ไวกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะครับความอเนกประสงค์มากกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีเงินนะเราจะซื้อปืนไหนดีระหว่าง 2 ปืนนี้นะครับซึ่งมันตอบค่อนข้างที่จะยากนะครับผมเอาง่ายๆว่าปืน Headhunter ของ Chamber เนี่ยครับผมมันจะมีความอเนกประสงค์ตรงมันสามารถที่จะเป็นปืนลำดับที่ 3 ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปืนซะทีเดียวนะครับมันเป็น skill นั่นเองนะครับมาพร้อมกับลำกล้องนะครับผมที่สามารถที่จะเล็งหัวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็กระสุนที่ลั่นไวนะครับเหมาะกับการยิงนะครับเวลาที่กระสุนเราหมดจริงๆนะครับหรือว่าใครเป็นพวกที่เหมือนผมนะครับไม่ชอบพกปืนพกเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเหมาะเหมือนกันนะครับเรามาดูทางด้านของ Sheriff กันดีกว่านะครับ Sheriff เนี่ยจะได้เปรียบตรงไหนครับ Sheriff จะได้เปรียบตรงกระสุนที่มากกว่านะครับแต่ถ้าเราตายนะครับปืนของเราเนี่ยมันก็จะ drop ไปเลยนะครับผมปืนของเรามันก็จะตกแล้วก็ราวต่อไปเนี่ยเราจะไม่มีเลยนะครับแตกต่างจากตัวของ Headhunter ของ Chamber นะครับที่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับหากเราตายในราวนี้ราวหน้าเราก็ยังจะมีใช้อยู่นั่นเองครับต่อมาเป็นข้อที่ 8 กันแล้วนะครับกระสุนเนี่ยค่อนข้างตรงและก็แรงนะครับถ้าวัดกับปืนพกด้วยกันในระยะไกลเนี่ยมีโอกาสชนะสูงมากๆเลยนะครับซึ่ง damage ที่มีถึง 145 ในระยะ 30-50 เมตรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นปืนพก pure ๆแล้วก็เอามาวัดกันเนี่ยระหว่าง Ghost กับ Sheriff หรือว่า Classic กับ Sheriff เนี่ย Sheriff กินขาดแน่นอนนะครับเพราะ damage ของ Ghost กับ Classic เนี่ยค่อนข้างที่จะ drop จาก Sheriff ไปค่อนข้างมากเลยนะครับต้องมีการยิงที่แม่นจริงๆแล้วก็หลายนัดนะครับแถมอีกทั้งนะครับผมคลาสสิกเนี่ยกระสุนอาจจะออกไม่ตรงเป้าซะทีเดียวเหมือน Sheriff นะครับซึ่งมันจะทำให้ Sheriff เนี่ยได้เปรียบอย่างมากนะครับสมกับราคาของเขาจริงๆนะครับก็ลองเอาไปวัดกันดูนะครับว่างๆใครก็ลองเอาไปสู้กับโอเปอเรเตอร์ก็ได้นะครับเผื่อว่าจะชนะนะข้อที่ 9 นะครับผมหลายคนจะรู้กันหรือเปล่าครับว่าปืน Sheriff เนี่ยเป็นปืนที่สามารถยิงทะลุกำแพงระดับสูงได้โอ้โหข้อนี้เนี่ยใครฟังก็แบบว่าฮะกำแพงเนี่ยมันมีระดับด้วยเหรอใช่ครับกำแพงเนี่ยมันจะมีระดับด้วยนะกำแพงระดับกลางกับระดับสูงนะครับทุกคนเนี่ยเคยเล่น map Ascent กันอยู่แล้วใช่ไหมครับเคยโดน Sova สแกนมาแล้วก็เคยเอาตัวของเอลิสหรือว่าโอดินเนี่ยยิงทะลุกำแพงมาใน site B หรือเปล่าครับนั่นแหละครับนั่นคือกำแพงระดับสูงนะครับซึ่ง Vandal กับ Phantom นะครับจะไม่สามารถยิงทะลุตรงนั้นได้นะครับ Vandal กับ Phantom เนี่ยจะสามารถยิงได้ทะลุแค่กำแพงระดับกลางเท่านั้นนะครับกำแพงระดับกลางคืออะไรอย่างเช่นกล่องไม้นะครับผมหรือว่าตัวของ Lady Knight Box เป็นต้นนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะหรือว่ากำแพงที่มันเป็นไม้นะครับก็จะสามารถที่จะยิงทะลุได้นะครับแต่กำแพงที่มันเป็นหินเนี่ย Sheriff สามารถเจาะทะลุได้นะครับข้อที่ 10 นะครับผมข้อนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ไป search หาข้อมูลแล้วก็ไปคำนวณมาให้ทุกคนอย่างละเอียดเลยครับข้อที่ 10 นะครับมีอัตราการ headshot ที่มากที่สุดในเกมนะครับเมื่อเทียบกับทุกปืนและทุกหมวดหมู่เลยนะโอ้โห ใช่ครับ แน่นอนว่ามันมากกว่า Vandal แล้วก็ Phantom อีกนะครับผม โดยอัตราเฉลี่ยจะอยู่ที่ 44-48%เลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมสำรวจมาจากอันดับที่1ถึง100 ของเซิร์ฟ APAC นะครับ รองลงมานะครับผมก็คือ Ghost และ Vandal ตามลำดับนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะจำนวนของการเล่นในแต่ละปืนด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับผมได้ไปสำรวจจากอันดับที่1ถึง100 ของเซิร์ฟ APAC เท่านั้นนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมานะครับ การ Headshot เนี่ยสูงที่สุดเลยนะครับกับปืน Sheriff นั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 ข้อที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้หรือว่าใครเนี่ยอาจจะเคยรู้แล้วก็ได้นะครับสำหรับปืน Sheriff นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ฟังเพลินๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ FEONYX ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ